ง่าย ผมชอบพี่ปู่ที่เก็บเงินเป็นระเบียบ ใช้ต่อได้ง่าย และผมชอบกรุงศรีที่ทำให้ทุกเรื่องการเงินเป็นเรื่องง่าย
แค่เซ็นชื่อก็พอค่ะ เพราะคนไทยชอบชีวิตสบายๆ ง่ายๆ แม้กระทั่งเรื่องเงิน
เชื่อกรุงศรีเรื่องเงินเรื่องง่าย
มันกัดนิ้ว
นอนที่กูจะนอนตรงนู้น
ไหนคนมัน เฮ้ยทำไมอ่ะ
ไป ไปออกไป
นี่ผ้าขาวต้องใช้ไฮเตอร์ สิ
มีกางเกงเปียกอะไร
ซักผ้า
โอ๊ย
ไฮเตอร์นะ
นอนดีๆ
เอากางเกงมาให้กูได้ไหม
แม่กูใส่กระโปรงไปนอนดีดิ
มึงก็ขยับไปสิ
ลุกลามเหรอซอยว่ากันดิ อะไรอะ
ไม่รู้
มึงอย่าล็อกกูดิ
ยืนเกี่ยวแล้ว